สวัสดีค่ะ วันนี้มีคุณแม่ถามเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีมูกออกทางช่องคลอด ถามว่าเป็นอันตรายไหม เดี๋ยวโค้ชให้ดูรูปกันเลยนะคะสำหรับคุณแม่ที่ส่งเข้ามา ลักษณะจะเป็นแบบนี้ ที่ออกมาจากช่องคลอดของคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ท่านนี้ถามว่าขออนุญาตนะคะ รูปอาจจะไม่สุภาพ คุณแม่ตั้งครรภ์ท้องแรก อายุครรภ์สามสิบเจ็ด สัปดาห์กับหนึ่งวัน เช้านี้เข้าห้องน้ำมีมูกออกมา ไม่ทราบว่าเป็นตกขาวหรือมูกคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียกว่าตกขาวผสมมูกออกมานะคะ ซึ่งคุณแม่จะพบได้ในช่วงท้องแก่ใกล้คลอด อายุครรภ์ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบหก สัปดาห์ขึ้นไป จะพบมีมูก มีเมือกนะคะ หรือลักษณะที่ตกขาวสีขาวข้นๆเนี่ยออกมาทางช่องคลอด เพราะสาเหตุก็เกิดจากการที่เมื่อท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ ช่องคลอดของเราก็จะผลิตมูกผลิตเมือกออกมาเพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดนั่นเอง ซึ่งการมีมูกมีเมือกออกมาเนี่ยไม่ถือว่าเป็นอันตรายใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นว่ามูกที่ออกมามีลักษณะเป็นสีเหลืองปนเขียว หรือว่ามีคันมีกลิ่นเหม็น อันนี้ถือว่าผิดปกติ ควรที่จะมาพบคุณหมอก่อนนัด ควรที่จะรักษา แต่ถ้ามีแค่มูกหรือเมือกนะคะ ขาวๆออกมาไม่มีท้องปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้นนะคะ ไม่มีน้ำคร่ำรั่ว หรือน้ำคร่ำแตก น้ำคร่ำคือลักษณะใสๆเหมือนปัสสาวะที่ไหลออกมา อันนี้ถือว่าผิดปกติต้องรีบมาโรงพยาบาล แต่แค่มีมูกหรือเมือกออกมาที่ลักษณะคุณแม่ที่ส่งมาให้ดูในช่วงอายุครรภ์สามสิบเจ็ด สัปดาห์กันหนึ่งวัน ถือว่าปกติคุณแม่สังเกตอาการนะคะ รอฝากท้องตามนัด และก็ที่สำคัญนับลูกดิ้นดีๆนะ วันหนึ่งจะต้องมากกว่า สิบ ครั้งนั่นเองค่ะ